ยกตัวอย่างบุคคลที่แบบมีความต้านทานกับแรงเสียดทานของสังคมนะ
เออ ไอ้นี่เป็นตัวอย่างเลย
แม็กไกวร์ต้องเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชมเขามากอะพุ่งตรง
คือ มันมีสองสองฝั่งแน่นอน เพราะผมเนี่ยบอกเลยผมไม่ได้ชอบแม็กไกวร์เลย
อืม
คือถ้าคุณชอบความอดทน
อืม
อึดตั้งใจ
อืม
อืม
ขยันทุ่มเทเนี่ย ผมไม่เถียงเลย
อืม
อืม
แต่ในมุมมองผมน่ะฟุตบอลระดับท็อปทีมใหญ่เนี่ย ความสามารถมันต้องมีด้วย
อืม
พอเล่นดีทีนึงก็มานู่นนี่นั่นเห็นอกเห็นใจ คุณเห็นไหมยี่สิบนาทีแรก บอลข้ามไปข้ามมาหันมามองที่ไอไออินยากี้วิลเลียมมันเข้าไปมงอ่ะ
อืม
ไอ้แม็กไกวร์มองไอ้โยโรไอ้โยโรมาแม็กไกวร์แล้วก็ทำบุ๋ยกันน่ะ
โอ้โฮ อะ อันนี้ถือว่า พี่เม้งมองแม็กไกวร์ไม่เก่งเหรอ?
มันไม่ดีตั้งแต่ต้นแล้ว ผมบอกตั้งแต่ซื้อมา
อืม
แปดสิบ ล้านปอนด์
อา แพงไป
ถ้าแม็กไกวร์สามสิบ ล้าน ยี่สิบสามสิบ ล้าน ผมยังไม่แตะมันเลย
อืม
ถ้าคุณเหนือกว่านี้ คุณจะไม่เหนื่อยแบบนี้ แล้วคุณก็จะไม่พลาดแบบนี้
อืม
อืม
ที่ผม
อืม
ที่ผมเล่นแม็กไกวร์เยอะเพราะว่าการบริหารจัดการ
อ
การบริหาร
อืม
ืม
จัดการลูกที่ข้ามไปข้ามมาคนนู้นไปคนนี้มา คือเขาต้องเป็นคนจัดการ
ค่ะ
อาใช่ เขาเป็นเซนเตอร์ตัวกลาง
เออ ทีนี้คนไม่เข้าใจ
อา ๆ ๆ โอเค
บางทีลูกมงผมไม่ว่าบอก มึงไม่ไปมง มึงไปมงแข่งกับแม็กไกวร์ไหม
<chuckles> มันคนละเรื่องอืม
เออเราก็กูทำไมกูต้องไปมงแข่งกับแม็กไกวร์ด้วย
มันคนละเรื่อง <laughs> จะไปสู้มันได้ยังไงวะ
ผมไม่ผมก็บอกว่าถ้ามึงเอาแม็กไกวร์มาเดี๋ยวกูไปมงแข่งได้เออ
นี่ เอาดิ
มึงไปพามาดิเออ
<laughs> ผมรู้แล้วทำไมพี่ดัง เอ
<laughs>
อ